ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันไปทั้งโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อนักแสดงมากฝีมือชายชาตโยดมลงทุนแปลงโฉมเป็นสาวประเภทสองที่หลายคนเห็นแล้วต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจำแทบไม่ได้เลยจริงๆ เพราะเป๊ะไปหมดตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมเรียกว่าไม่เป๊ะตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลย ซึ่งในอินสตาแกรมของจ๋ายศสินีผู้จัดละครคนเก่งได้ลงภาพของชายชาตโยดม โดยระบุไว้ถึงบทบาทใหม่ในแคปชั่นว่าพ่อเกรซพร้อมกับเขียนขอบคุณทีมงานที่ช่วยเนรมิตทุกอย่างให้จนชายชาตโยดมออกมาเป๊ะขนาดนี้จากโชว์ของพี่ชายเมื่อวานนี้จ๋าต้องขอบคุณพี่จ๋ายที่เมตตาน้องมาจัดการดูแล Total Look ให้กับพี่ชายสำหรับพี่จ๋ายคือ Artist and Performer ตัวจริง การที่พี่จ๋ายตอบตกลงมาร่วมงานกับกองละครของมาตารดา ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา มันไม่ใช่แค่การแต่งหน้าทำผม แต่มันคือการ transform ทั้งหมด ถ้าไม่ใช่พี่จ๋ายงานคงไม่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ค่ะพี่ขอบพระคุณสุดๆเลยเอาเป็นว่าต้องปรบมือดังๆให้เลย เพราะว่าพี่ชายชาตโยดมแปลงโฉมออกมาแล้ว หากไม่บอกแล้วก็จำแทบไม่ได้เลยทีเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ